เกียร์ถอย เดินหน้า ถอยหลัง สวัสดีเช้าวันที่ 16 นะครับ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทย รถยนต์คันนี้เมื่อ วันที่ 15 ได้เดินทางมาครั้งหนึ่ง แต่บังเอิญช่างเขานัดแล้วช่างไม่มา ช่างเขานัดเหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะ เขานัดว่าจะมาแล้วเขาไม่มาทำให้เจ้าของรถต้องเสียเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วมาใหม่เช้านี้ ก็ รถยนต์คันนี้เป็นอะไรเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองฮะ
ครับผมสิทธิชัยนะครับผมมาจากจังหวัดปทุมนะครับ อาการรถคือเกียร์กระชากคาง แล้วก็รอบเครื่องตก
เครื่องตก
แล้วก็คือไปทำหลายอู่มาแล้วครับอู่เขาก็ล้างปีกผีเสื้อ ตั้งวาล์วปรับวาล์วเปลี่ยนหัวเทียนผม แล้วก็ พอแอร์มันไม่เย็นผมก็ไปหาร้านช่างแอร์ช่างแอร์ก็ปรับ รอบเดินเบาผม จนมันรวนไปหมดแล้วครับรอบเดินเบาผมไม่นิ่งเลย
แล้ว แก้มาทั้งหมดนี้ระยะเวลานานหรือยัง
ตอนเนี้ย รวมๆนี่ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าปัญหาคาใจที่อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ คือนอนไม่หลับ ไม่สบายใจเวลาขับรถตอนเช้าไปทำงานเนี่ยไม่สบายใจเลยครับ ออกตัวตอนเช้านี่ก็มีกระตุกบ้างแล้วถอยหลังก็ไม่กล้าถอยกลัวเสียงดังนะ กลัวเกียร์จะพังบ้างครับ
แล้วสุดท้ายช่างเขาแนะนำว่ายังไง
ช่างบอกว่าให้เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนไฟวิวใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่ อาการมันจะหายไปเลยเขาบอกอย่างนี้ครับ ผม ราคาก็ถ้าเป็นราคาศูนย์ ก็คงเป็นแสนนะครับ แต่ตามอู่ทั่วไปเขาบอกว่ามือสองประมาณ6-7 พัน ผมก็ไม่มั่นใจแล้วครับมันราคาแตกต่างกันมากเลย มันจะหายจริงไหม ผมก็เลยเปิด YouTube เจออาจารย์ใหญ่ครับ
6-7 พันนั้นเกียร์ 1,300หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เพราะว่ารถนี่มัน 1,500 1,300ใส่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ความคาดหวังที่เดินทางมาวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่ารถเราจะหาย
ผมก็มาเต็มร้อยครับ ใจผมมาเต็มร้อย
เอา ใจมันเต็มร้อยมันทำได้เท่าไหร่ เอา 50-50 ก่อนแล้วกัน
ได้ครับผม
บางทีอาการค่อนข้างจะหนัก
ครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆแล้วก็ออกทดสอบด้วยตัวเอง
ได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ นี่คือน้ำมันเกียร์ของเรานะ
ครับผม
ของรถคันนี้ต้องพัดชิ่งแล้วล่ะ น้ำมันเกียร์เป็นโคลน เดี๋ยวเห็นสีของใหม่ของเก่าตัวนี้
แตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะรู้ นี่ของใหม่เห็นไหม <laughs> น้ำมันเกียร์ต้องเป็นอย่างนี้แต่ของเรามันเป็นอย่างนี้
แดงดำเลยออกดำแล้วนะครับ
ดำมันเป็นโคลนละ ต้องพัดชิ่งนะ
ครับผม
ครับเอา
อะไรนะ
<coughs> พัดชิ่งเลยเข้า step เลย Honda Jazz คันนี้นะครับหลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย ปัญหาอยู่ที่ว่า ทดสอบภาคสนามนั้นผ่านหรือเปล่าเจ้าของรถเท่านั้นจะบอกได้นะครับ เป็นไงครับการทดสอบภาคสนาม
ก็ ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ
เกียร์นิ่ม เสียงคางหาย อัตราการเร่งเหยียบพุ่งไปตามที่เราเหยียบครับ
ครับ ปัญหาคาใจนี้อยู่นานตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมลืมไปแล้ว
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่า หมดไปเท่าไหร่นะ ไปซ่อมมา
น่าจะเกือบ30,000ได้แล้วครับ
เกือบ30,000
รวมๆไปหลายอู่
อาการเดิมยังอยู่
ใช่ครับแก้ไม่ตก แก้ตรงนั้นเป็นตรงนี้ต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ ทีนี้ทางเรารับประกันให้เลย ใช้ยาว
ใช้ยาวใช่ไหมครับ
ครับ ถึงกำหนดเราก็ทำตามที่แนะนำนะครับ <coughs> เราจะไปปล่อยให้มันสะสม คือปัญหาที่เกิดนั้นคือการซ่อมไม่ตรงจุดเมื่อไหร่วิเคราะห์งานไม่ขาด
ครับ
ปัญหาตามมาก็คือเจ้าของรถเป็นลม ต้องจ่ายตลอดจ่ายจน แบบท้อ ก่อนนอนก็คิดถึงรถตื่นมาก็คิดถึงรถมันจะเป็นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ปัญหานี้เป็นไหม
เป็นทุกคืนครับ เช้ามาก็เป็นแล้วครับ
เป็นไง
นอนก็ไม่หลับอ่ะ
ครับปัญหาคาใจหมดยังตอนนี้
หมดแล้วครับตอนนี้
หมดแล้วนะ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ใช้ รถแจ๊สที่ซ่อมไม่จบเหมือนเรา หลังจากที่เข้าโครงการแล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆ
ก็อยากจะฝากว่าครอบครัว Honda นะครับ คือถ้ารักรถจริงๆต้องหมั่นเช็คหมั่นดูแลครับ
ครับ
เป็นนิดเป็นหน่อยก็เอามาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรอย่าให้มันเป็นหนักถ้าเป็นหนักแล้วมันจะแก้ยากครับ
แก้ยาก
ใช่ครับ
ครับวันนี้หมดไปเกือบวันนะ
หมดน่าจะวันหนึ่งครับ
<laughs> เหมือนรถอุดรเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ไป3ลูกไม่หายเห็นไหม
อืม
ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคันนี้โดนไปเกือบแสนอะ
คิดถูกแล้วที่ไม่เปลี่ยนเกียร์ครับ <laughs>
เห็นไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์นะฮะ คือปัญหาที่ เขาวิเคราะห์งานหน้างาน คันนี้สมองเกียร์ผมไม่ได้ล้างเลยนะคันอุดรนะ
อืม
แต่ว่าปัญหาที่มันเป็นก็คือ ตำแหน่งทุกอย่างมันเพี้ยนหมด
อืม
มันหากันไม่เจอ
พวกเซ็นเซอร์พวกปีกผีเสื้อพวกนี้ด้วยว่าไงครับ
ทุกอย่างคือเขาจำค่าเก่าเขาไว้ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วเราไม่ได้แก้เขา
ทุกอย่างเลยใช่ไหม อืม
เราแก้เขาแล้วก็ อย่างรถเราเนี่ยคือสมองเกียร์เนี่ยโอลิงเห็นไหม
ครับ
ลูกสูบก็ติด โอลิงก็หลวม
ครับ
ในตรงนั้นเราต้องทำทุกคันต้องทำ
ต้องถอดออกมาล้างทุกคัน
ครับ <coughs> นั่นแหละ แล้วก็ใช้ตามที่บอกใช้ยาวเลยทีนี้นะครับ
แต่ถ้ามันยังมีอาการดังอีกก็กลับมาหาได้ใช่ไหมครับ
ถึงกำหนด อยู่กรุงเทพก็ให้กรุงเทพดูแลเลยเพราะว่าไม่ได้ทำแบบนี้แล้ว
อืม
ทำครั้งแรกครั้งเดียวทีนี้ คือทุกอย่างมันใช้ได้ยาวนาน นะครับ
อืมครับ
มีอะไรก็โทรกิงกลางมา
ได้ครับผม
แล้วก็ให้คนพื้นที่ดูแลให้
ครับผม
อยู่แถวไหนนะ
อยู่ลำลูกกาคลองสองครับ
ลำลูกกาคลองสองมีสมาชิกอยู่
มีใช่ไหมครับ
หลายท่าน อ้าวปัญหาคาใจหมดแล้ว
หมดครับ
ตอนนี้กลับบ้านด้วยความทุกข์หรือกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม
รอยยิ้มครับรอยยิ้มต่อไปคือรถติดครับ <laughs> ใช่ครับ
รอยยิ้มครับ รถติดนะ โอ้วันสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับกำลัง
ก็ออกสายนอกแล้วกัน
ครับผมเดี๋ยววิ่งสายนอกครับ
เนาะ ครับผม อ้าวขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบ ครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ